ก็ต้องจ่ายเงิน ยืมเงินเปิ้น ก็ต้องใจ
อันนี้เป็นป้ายของวัดเกษตรสมบูรณ์
เงินล้านยืมมือ
บ้านเกษตรสมบูรณ์ยินดีต้อนรับ
ใจคืนจะไป
คุณสุภชัยคุณธนาพร พร้อมคณะ
เอาถึงเวลาใจนี่กันเนอร์ไผที่ยังไม่ได้ใจกันนี่
เจ้าภาพ จุลกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
โอ้ขาดไผ่เนี่ย
ณ วัดเกษตรสมบูรณ์ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
โหโหคนเป็นซี่เป็นข้ามาบอกชื่อข้าเลยว่า
ท่านมาเราดีใจท่านไปเราคิดถึง
โอ้ไอ้คำอย่ามาใจนะ
มันจะเอาปัญญาที่ไหนมาจ่ายก็หลวงกู้เงินมาขายเหล้า
แบกไอ้คำ
โอ้เขาแพ้ลูก ใครมาแพ้สูง เอออันมาใส่บะมี่บันนี้บะใจหันเป็นกรรมการเองห้าวหูบันเลิกกรรมการบางคนก็บะใจสู้เขาดึงเอากันไว้ปกป้องกันห้าวหูกัน
อันนี้เป็นเวทีที่เขา
ไอ้คำไปว่าอย่างอ้ายคนอื่นเป็นเสียหายโลก
เตรียมไว้เพื่อต้อนรับ
พ่อหลวงก็แหมคนนะ
จุลกฐินของคุณ
พ่อหลวงมาได้กู้นะ
สุภชัยและคุณธนาพรพร้อมคณะ
บาคู่บากู้ บาคู่แต่แต่เออคนอื่นเขากู้เผื่อห้าหูกะ
ปอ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 ก็เดียวจะหันให้ใครที่ยังบ่ซ้ายนี่นะพ่อหลวงจะประกาศเสียงตามสายเนอะ
บาการไปเลยบาไส้เหียจัง
จุลกฐินครั้งนี้เพื่อว่าจะเอามาสร้าง
กฎระเบียบ
กุฏินี้ให้มันเสร็จ
หมู่เฮาตั้งไว้ทุกคนเข้าใจไม่มีใครโต้เถียง
เรียบร้อยไป ด้วยดี
ถึงเวลาจะมาบ่ายเบี่ยง จะมาขึ้นเสียงเถียงทำไม
ฮัลโหลฮัลโหลรายชื่อต่อไปนี้คือผู้ที่ยังมาส่งเงินล้านเตื้อหนึ่งไอ้คำแรง
หยุดหยุดพ่อหลวงสต็อปพ่อหลวงผมอยู่นี่นะว่าได้หนีหน้าหายไปไหนอ้ามาชาติหน้าชาติตากันอย่างน้ำเหลือบ้านนี่มาอยู่เห็นไหมนะ
โอ้มาอยู่แล้วจะไปอยู่ไหนไอ้คำ
จะแค่อยู่บ้านคนเดียวน่ะจะเป็นพ่อหลวง
ผู้ส่วนกำลัง
โอ้ไม่อยากวัดก็มีวัดเดียวอาจารย์ก็มีคนเดียว
โยงได้ โยงได้สายสิญจน์นี่กันเนี่ย
ไปกู้อย่างนั้นมันบัดนี้
นี่พระทะเลเจ้าอาวาสวัดของเขาคือวัดเกษตรสมบูรณ์นี่นี่เจ้าอาวาส การนักขนาดน้ำหูจักจะแล้วนะเนาะ อันอย่างที่จะเฮ้ยช่วยกับห้องเนี่ย ที่ว่าจะเนี้ยบ่ได้คนเดียวก็ห้องเอา
หลอกเอาลังสมคว
เมืองชุลมุนและมีมากมายผู้ชายและก็มากมีแม้แต่สตรีและก็มากหลายร้องเรียนสิทธิตนสิทธิส่วนบุคคล
อันนี้เป็นรายชื่อผู้ ร่วมถวาย พระประธานและ ทำบุญสร้างกุฏิวัดเกษตรสมบูรณ์ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเมีย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สมาชิกกระเทยที่มาจากทุกภาคของประเทศไทยวันนี้หมู่เฮาทุกคนต้องมาร่วมใจกันลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
เดี๋ยวจะเข้าไปพอโมที่เป็นนั้น ต่อหกปันพายนี่เนาะ นี่แม่แผงแม่พลอย อุ้ยเสา เออ เอออุ้ยปันพาย นี่แม่ท้าเขาหก อันนี้ไม่เหรียญไม่เหรียญหลังเก้าหกนี่ เดี๋ยวไปพอ จัก อันนี้จักเตรียมไว้ที่ว่าจะยิบผ้ากฐิน มีอยู่ สองสามสี่หลัง นี่มาถึงวิจมแล้ววิจมหลังเก้าหกเลย นี่วิจม นี่แม่ปิงแม่ปิงเก้าหกอย่างเงี้ย แม่สาแม่สาลองอีไทยนี่นี่แม่สาอีไทยนี่ เป็นยังไงเด้ ผมกว้างนอนสมัยนี้มันจริงหูจักนะ เอาเข้าหลอดนี่ก็เอาเข้าหลอด เข้าหลอดมันจะไปเปีย
น้องไอ้ฮัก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 น้อง
อันนี้เป็นเสาธงธงเอก สูงสูงประมาณสัก
ไอ้ขอร้อง
ถ้าจะได้ที่เป็นสิบกว่าเมตรพุ่นนะก้า
เพราะในหัวใจไอ้มันห่วงน้องเหลือเกินไอ้ขอร้องเตือนน้องบอกน้องมาเมินทุกใจเหลือเกินขอร้องขอร้องขอร้อง
นี่หมู่
สูข้าขอข้าขอร้องหลาย
พระเป็นกำลัง
แต่ว่าวันนี้เอวมาข้าเมื่อคืนเนี่ยมันมาดีนะ
อ๋อ หมายความว่าข้าบดีแม่นก่อน
เออกับแม่นะมันมาดีอ่ะ
ข้าบดีแล้วมาเอาข้าเนี่ย
สูงงามหรอก
ข้างามแล้วมาด่า
จัดโต๊ะหมู่บูชา
ข้าบดีแล้วมาเอา
จุลุงน้อยกำลังจัด
สูงงามหรอก
ข้างามแล้วมาด่าข้าเนี่ย
ปอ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 รำคาญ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 
<laughs> นี่แต่คุดขุมผูกไพ่นะกะ กำลังเตรียมเตที่จะผูกไพ่นะ นี่แต่ใหญ่แล้วก็ไพ่เป็นดอกแล้วนี่นะเป็นดอกแล้ว พร้อมที่จะเก็บละเก็บได้ต่อผ้ากฐินได้แล้วนี่นะ
เขามาเนี่ยอย่างอันนี้ปลาล้ำปลาเหลือเนี่ยถนนร้อยเคราะห์นี่นาสมัยโบราณโบราณเปิ้นใจเป็นถนนสะเดาะเคราะห์ลูก พ่อล็อกฝรั่งเต็มยับยับหันหันหันเดี๋ยวมาเป็นผู้เป็นผู้จูบปากกันหน้าวัด
ใช่
ฝรั่งก็มาจูบปากกันเอาเอาเอามาก็มาอย่างกันนี่นี่ไปมาตัวนี้ได้คนตัวนี้ได้ ถนนสายโลกี
ถ่ายมาละ